สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องตุกในช่องสาวชำเหนือ channel เนาะเดี๋ยวนี้น้องตุกก็ได้ลุกเบียงใส่มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ฮอดเฮือนน้องตุกได้มื้อนี้หนีแม่เที่ยวเนาะทุกคน ก็เลยว่ายังอยู่เฮือนหมู่อยู่เนาะหมู่ก็เลยว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่กินที่เฮาซื้ออยู่กลางทางเนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเลย ไปเที่ยวท่าลมหนาวสัมผัสสัมผัสอันน้ำหมอกหรือทะเลหมอกบ้านน้องตุกเนาะทุกคน ทะเลหมอกบ้านน้องเราขาวสาวงามเนาะทุกคนเอ้ยบ่ฮู้ว่าอนาคตเนาะเฮาสิได้ไปแก้มลิงบ่หรือว่าสิได้อยู่ส่ำใดอยากเก็บภาพบรรยากาศในตอนนี้มาไว้เบิ่งในอนาคตต่อหน้าเนาะเพราะว่ายังบ่รู้ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงไปทางใดเนาะอากาศเย็นหลายจนว่าเสียงคอน้องเริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่าน้องตุกไว้ทองความรู้สึกแรงเอ้าถ้าร้อนหลายน้องตุกความรู้สึกแล้วก็หนาวหลายน้องตุกความรู้สึกรู้สึกไปก็แถวนี้ก็สวนหมากแตงเนาะน้องถ่ายลงอะถ่ายลงเฟซแฟนเพจน้องมาตัดน้องตุกมาแถวนี้แหละทุกคนมากับแม่ตอนนั้นอะประเพณีตัดดอกไม้ไปแช่น้ำหอมแบบเฮ็ดอันสงครามเนาะน้องมาแถวนี้บรรยากาศแต่หนาวหนาวการจะเป่าต้องมาไหนแห้งหนาวหนาวแน่แน่แถวนี้เป็นสวนแตงสวนมะแตงเว้ยมะม่วงแตงสวนมะแตงง หนึ่งเนี่ย
เห็นนั่นเลย
หนึ่ง เปิดเสียงก็หนึ่ง
ปล่อยไปเอาไปไหน
ปล่อยไปเอาก็ได้
อุ้ย
อยาก ปล่อยไป
เจ้าเหลียวบุทันคิด <laughs> ตุก
ให้มันปล่อยไปก็ได้ เอ๊มาจอดสื่อเขาจะมาจอดสื่ออ่ะตอนตอนมาน้องตุ๊กไปมาเปิดหน้าคลิปอยู่นี่เนาะเพราะว่าน้องตุ๊กขี่มาแต่บ้าน เขาจะมาจอดสื่อนอเดี๋ยวแกง ไปซื้อนอเหรอ
เมานอกไปขาย
<laughs> เมานอไปขายอ่ะ <laughs>
เอ๊ะสู เดียวอ่ะ
ไปซื้อนอเหรอ
รถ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  เออจ่ายไปแกงกินเด็ก
ส่วนนี้ก็มีนอจ่า
เออ
นอเหรอ
หรอ
นอนลุ่น
นอรุ่นว่ะอันนั้นนอจากกรรมว่ะ
เออ อ่ะครบเด้อเอาไปแกงเราไปเอาไปขายสิเอาไป
เอากระเริ่มมา
บกโคมไหมอ่ะ
แกงหรอก เออขาย
แกงนอตอนนี้นี่
เอาไปกระเอาแต่กระเริ่มมา
เอาอยู่หัวข้างนี้มาซื้อ
อยู่หัวข้างนี่ดอกหาแล้วเรามาขายเลยอ่ะ
เออ
เออ
บ้านตายหรอก
อ๋อ
มันนึงหาพัน
หาเรามาขายเลยเนาะ
ตอนนี้เรามันนึงสิบ
โอ้อันนี้ละมันหนึ่งห้าพันอันนี้นอรุ่นว่ะ
มาสองบาทนอกมาเป็น
อืม
อันนั้นนอจ่า
เรื่องไปนะ รถจ่าเลย
นอกจากกรรม
รถจ่ากำ
เออ
นอกจากกำนอนแหลกเขาว่านั่นน่ะ
นอจากกรรมหรือนอแหละ ขอถ่ายวิดีโอหน่อย
เอออันนี้เหรอ เริ่มอะไรใช่ป่ะ
ยิ้มงามๆ <laughs>
เขาแบบมัดหนึ่งสิบพัน
นี่น่ะมันนึกสิบพัน อันนี้เราหาทาง
เอามันอันนี้อันนี้ค่ะเอามือนั้นคุณคุม
เอาตัวนี้
เพื่อนอยู่กับเกิดแถวนี้วะ
ตัวนี้
โอ้ยหูดวงเลยเป็นบัตรดิ
ตัวนี้บ่ เอานี่จัง เอาแล้วแม่
อันนี้แปดพันไปเลยเอาสองบัตรเรา
เพื่อนเพื่อนอยู่กับเกิดแถวนี้วะ
ยันมันก็จะตาม
อืมอยู่เกิดแถวนี้
โอ้ ชื่อนอบอนอ
น้ำหวานเขา เอาแม่มันเป็นทางทางนะ เจลียงจัวตาลู
นอนอรุ่นเนาะ
อันนี้เดี๋ยวแซ
นี่นอรุ่นอันนี้นอจ่าเนาะแล้วก็มีนอบาน
เอาไปปนกันเอาไปปนกัน
เออเอออันนี้มันนึกอันนี้มันนึกคุย
เอาแล้วแม่
เอยทองกำลังตออยู่เนาะ
ต่อไหลหนาวป้าเดีย
<laughs> หนาวเนาะทุกคนผ้ามืดละ จ่ายเงินนะเจ๊
อุ้ยจะเดาอ่ะ
ดวงแบบสวยตายแล้ว
เปล่าเสียเปล่าแล้วบ้า ก็ทองมีเบอร์สิบห้า
วัดในมือให้เรา
เป็นรัดแท้
ฮะ โอ้ยโอ้ยทั้งหลายที่น่ะ
หาแนวนี้ทุกมื้อหวะ
ข้าบอกหัว
อืม
เอื้อยหาแนวนี้ทุกมื้อหวะ
เออ
จะเรามาขายแนวนี้ทุกมื้อ
จกถงเทิน
อืม
อ๋อ บางเทื่อนี่ก็ได้ของป่าได้ล่ะ
ทำมาไรลูกใส่ควายก็ได้เอาเฮ็ด
ได้เอง ได้แต่ว่าไข่เม็ดแล้ว
เออ
เขาให้ไป
ได้ของป่านี่ได้ประเภทเด้อแดตัวแม่ได้บ่
น้องบ้านเดี๋ยวมาคน
อันแค่ไหนควายน่ะควายไปกินแล้วควายไปเอาไปขาย
เอาน้อซอยบ่
ฮะโฮมซันวีไม่ได้
แต่แต่แปดพันสองมาสิบหกสิบหกน่ะ
อันนี้มาสิบพัน
สิบหกน่ะเป็นสักเอ็ด
อันนี้
จะถ้าควายสามสิบเก้าแล้ว
เอาน้อลงบ่มันนึงหาพันนี่
เอาหน่อยก็ได้นี่สิบห้าอันนี้สิบหก
เออ
สามสิบเอ่อสามสิบเอ็ดมันน่ะ
เออ
เอาตัวนี้เราของเรา
เออเอ้ยเราเพื่อว่าสดีเรา
เอาน้อซอยบ่เอ้ยมันนึงหาพัน
ตึ้มหรอ
เท่าเด้อก็ เอ้ยทองเท่าเด้อเอ้ยทอง
ไว้นี่นี่วะ
ห้าพัน
เอาอันนี้บ่เอาเบอร์สามบ่
nó chỉ yếu chỉ chỉ chứ
เรามัว
เอาตัวที่เนี่ยก็เรามามัวฮะแม่
ได้ตัวโอนบ่วางเถื่อน่ะเอ้ย
ตัวโอนน่ะ
เก่งจับไปไหม
เออ
ตัวโอนรอ
เฮ้ย ยับไปไหม
หันยากเมงบ่ได้เองอ่ะ
ได้ยากหายากว่ะเดี๋ยวนะ
แม็กแพง
ไม่ตัวอีกก็บอกตัวไปเลย
ช่วงนี้มีแต่นอกับมักแตง
อืมเอาน้องบ่เอ้ย
จะฟ้าขอซักหากับ
เอานอบ่
ห้าถึงดีกว่า
ครบแล้วเมื่อเนาะ
เมื่อจี้
เมื่อกันเนอขายดีเนอ
เตะรวย
อ๋อเดี๋ยวมาโอเค
รถจ่าแล้วนะ
นอจ่าวะ
มันดึงสิบห้าพัน
นอจ่ามันหนึ่งสิบห้าพัน
เออ
โอ้ยังแพงเพราะว่ามันยังบ่ออกหลายเนาะทุกคน
รถจากกรรม
อันนี้นอนรุ่น
มื้อนี้
มันนึงนะจ้ามันนึง
มื้อนี้มีนางเอกสองหลายคนเนาะเบิ่ง
หูดวก ที่นี่หูดวกนี่เจอว่าเขาหูดวก
แล้วก็เอทอง คนงาม
คนงานประจำซอย
<laughs> คนงามประจำซอย เบิ่งเขาปอกนอเนาะ นี่เนาะ
เขาละเขาละวันนี้เราเจอเลยเนาะ
เฮาสิแกงกินมื้อนี้ นอจ๋านอรุ่นนอรุ่นมาเท่าเดิมมาหาพัน
โดนรุ่นบัตหาพันโดนจ่าบัตสิบห้า
รุ่นนี่คือกว่า
โอ้
นอจ่ายยังอันมันหึงออกก็นอนรุ่น
อันเดินนอจากไหนมีผัวแหละยังมันนะ
โสด
โสดเบิดตี
ไปเอาหลัง
โสดเบิดค่ะ ขาน้ำหมดนะ ปอกนอน ปอกนอเฮาสิแกงนอกันเฮาไปเบิ่งเนาะว่าหมู่น้องตุกสิแกงนอให้กินสิเป็นแนวใดเนาะสิเป็นคือน้องตุกแกงบ่
บัตนี่
อุ้ยลืมเอาผักหนาวมา
เสื้อเด้อเด้สู
ผักเหม็นมาซื้อ
มี
มีเหรอ
เสื้อเด้อเด้
กูถามโต
คือเป็นลวก
สมอ
เกลือเป็นนัวปลาแรกมานะเขาเบื่อเอ้ยเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยเนาะ
เกลือแป้งนัวปลาแดกข้าวเบื่อ
เขาเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนบ่ได้เสื้อข้าวเบื่อเนาะเสื้อผักเหม็นผักเหม็นคือผักหนาวเนาะทุกคน ผักหนาวหรือว่าผักคะ
เน่าคือพังเหม็นพังเหม็นคือพังเน่า
ใส่ผักค่ะ
ค่ะคือกันนั่นแหละ
ลูกดิก
คล้ายๆคือกันนั่นแหละ น้องตุ๊กอ่านขอตัวไป สอยเขาอ่านปองนอกกันเนาะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ตำส้มเนาะต้องเชิญเด้อเด้อเหรอ
เติมมะเอือดผักเทียมแล้วก็น้ำตาลเป็นนัว
อ๋อ จะมือเอือดผักเทียม น้ำตาลแป้งนัวทุกคน ที่ตำเส้นข้าวปุ้นเนาะน้องตุ๊กกำลังสิลวกเนาะทุกคน เอามาลวกซอยน้องตุ๊กนำกันเนาะทุกคน ลองเบิ่งว่าผู้สาวนางเอกสองน้องตุ๊กนี่ ตำส้มสิแซ่บบ่แซ่บกว่าน้องตุ๊กตำบ่เพราะว่าน้องตุ๊กตำตอนใดเขาเกือบกินบ่เบิดทุกที่เนาะทุกคน
แซ่บแน่นอน
เต็มเกลือทุกทีตรงกัน
เอามาตำอยู่หลุมบ่
นี่คืออันนี้คืออ่ะ
เฮ้ยกล้องกันเลย
เอาตำ
เขาอายุจอกกล้องจอก
ตำเลยจ้าอยู่กูเด้อ ซอกให้ได้แม่ อันนี้ก็นางเอกเนาะนางเอกสองน้องตุ๊กเนาะนี่
นางเอกอันดับหนึ่งแน่เลย
นางเอกอันดับหนึ่ง
ต้องคือนางเอกรองเนาะ
<laughs> อีตังคือนางเอกรองอันดับหนึ่งเหมือนน้องตุ๊กเนาะทุกคนลงตัวเองไปอีกแล้วจู <laughs> ตามเข้าไปจ้า เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
เบอร์หนึ่งของซองกับเฮานี่แหละ
แม่นบ่
นางเอกเบอร์หนึ่งของซอง
นางเอกเบอร์หนึ่งของสอง นี่กะปิมาแล้วเนาะทุกคน นางเอกเบอร์หนึ่งของสองเอากะปิมาเหอะ <laughs> ลุกมาเลย เฮ็ดแซ่บๆเนาะหอมๆอืมน่าจะเผ็ดพอดูนะทุกคน ตัวไม้ตัวนี้เอิ้นชื่อเด้อ
ดุกดิก
ดุกดิก ดุกดิก <laughs> ดุกดิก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  เฮ้ยต้องเพียงมันเด้ทุกคน อ่ะเบิ่งสาวตองต่อ เบิ่งสาวตองตำ เอาเลยเซอ แถบต่ำก็ได้นี่
อันเดิน
เฮ็ดลอยสมผักเลย
เนาะ
เนี่ยตำเหรอ อันส้มตำของเฮามื้อนี้บ่มีมักเล่นแล้วก็มีมะเขือด้วยเนาะ เฮาก็สิตำแบบเพียวๆมักเผ็ด เกลือแป้งนัวมะนาวน้ำตาลเนาะกะปิประมาณนั้นแหละทุกคน น้องตุ๊กขอไปลวกเส้นก่อนแป๊บนึง คนฟดแล้วเนาะ
ขั้นแม่นเหล่าเขาปลาก้อนยากบ่มี
อยากบ่มี
ก็หรอกแต่ว่า อย่าเด็บอ่ะเข้ามาคนเดียวแล้วก็คือนี่ เอาเว้นอ่ะ
ลวกเส้นลวกเส้นลวกเส้น จับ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 ไม่ถูก
ดิกนออะไรดุนออะไร กินบ่ได้ ว่าเอื่อยๆได้นั่นเสือดาบให้เด้
ลวกเส้นเพราะว่าอยู่ชำเหนือบ่มีอันนั้นเนาะบ่มี
พูดจักเอื่อยอยู่ได้ดิก โอ้ยสลับหนังโตะ ไม่รู้จักเลยเอื่อยจักมัน
บ่มีข้าวปุ้นบีบเนาะทุกคน
ต้องไปหามันหรอก
อ้าวไอ้ทองลวกแล้วแล้วมาทับอีกว่ะ
อืมมันจะแสบมันเนาะมาทับมันจะแสบมันเนาะ
อ๋อ
ทับเจ้า
จะไปแกงมือ
เอาไปแลกซื้อแบบนี้นะ
อ๋อ จะก็ยับออกมาหน่อยนึงดูเขียงก็ได้ เออ
โนจะ เอาต้องทุบใส่จังแซ่บถ้าไม่ทุบจังแซ่บ
อืม ฮ้อนบ่
ก็ฮ้อน เห็นเอาไปแลกเสื้อก็เอาลง เอามาเอื้อเสื้อสองสามหน่วยนึงถ้าบอกมันบ่มักเผ็ดเด้
เออ
มาเห็น
อืม
ไอ้กิ้งกินตอนปลาย
โอ้ย
เออ
เอาเลย
สุดแลตำสมแลสุดแล
ต้มน้ำอาบ
เส้นค่อย เฮิงเป็นบ่
แล้วต้องร้อนขอโลกกู
วะ ต้องมากันเลยเหรอ ต้อง วันนี้ดู ขนมเส้น แล้วก็มีสมผักเนาะทุกคน ซิมันก็สมผักใช่ปะ
ลูกดิกลูกอยู่บ่ได้กินข้าวไปบ่ลูกดิก
อืม หืม
ลูกดิกมันก็ลูกไปบ่ ลูกดิกข่อยหลอก
อืม ว่า
ลูกไส้
คิดว่าถามข่อย
ลูกไส้ลาข่อยหลอก
อืม ทับได้เหรอวะ
ไปแดกเซอร์เอื้อเซอร์
อืม เขาทองมาเห็นเดือสาว
เจอสมพักหรือว่าพักสม
<laughs> สสมผักเลยผักสม
ลูกดิก ลูกข้าวพี่เลย
เฮ้ยแซ่บๆเด้อ
ซัน
สาวนี่เฮ็ดเด้อสาว
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เส้นเหนือ ต้องเสิร์ฟปลาแดกเสิร์ฟข้าว ข้าวเปียนเนาะเสิร์ฟมะเอื้อแห้งเสิร์ฟมะเอื้อแห้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออแกแกรถรถรถ เอาไปเฮ็ดเลยแหละจะไปก็เลยแหละ
ปลาแดกก็ดำดำเนาะแต่ว่าแซ่บเนาะทุกคน
แซ่บบ่เนาะปลาแดกซำเหนือปลาแดกนาทอง
ปลาแดกแบบนี้แซ่บทุกคน
ถ้าเพิ่มว่าปลาแดกเหม็นคือ
ปลาแดกนาทอง
กินบ่ได้อะ
หอมเพื่อจะแบบนี้
แซ่บไหมยอมรับว่าต้องมาซีมเนาะแกงหน่อไม้ก็ต้องมาซีมแซ่บแหละ
แม่นต้องมาซิมเนาะ แกงหน่อไม้ซำเหนือก็สิประมาณนี้แหละทุกคนปั้น อันมีพี่ๆเพิ่นว่าอันปั้นนอจำเจียว
แนวนี้มันแซ่บแนวนี้ธรรมดานะเขาเสื้ออื่นก็ได้แต่เขาเสื้อที่เขาสำเนื้อเนาะเขาเสื้อแต่เขาเขาเปลี่ยนมะเอื้อดกระเทียม เกลือแป้งนัวปลาแดกเสื้อมันก็แม่นแล้วแกงหน่อสำเนื้อธรรมดาบ่ต้องเสื้ออันผักเทียมก็ได้นะ แกงแบบแกงแบบ
แกงแบบธรรมศาสตร์
แกงแบบ สมัยกันเอาเท้าเท้าเฮาอุ่นเฮ็ดเนาะ
<laughs> แม่นสมัยเอาเถาอินเถาเฮา
เออก็แบบนี้แหละเนาะ
ต้องแบบนี้
คนสำเนื้อเขาหู้ดี
ธรรมศาสตร์ล้วนๆนะทุกคนมีแต่เกลือมะเขือเทศกับนัวเนาะทุกคน แล้วก็ปลาแดก
ส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ได้สิว่าเสื้ออัน
นี่ก็ได้
เอ๊ะบ่ต้องอันเถอะ
นี่ทุกคน ไปเอาน้ำมัน แซ่บบ่ ผู้สาวเฮ็ดกินทุกคน สาวตอง
โอ้หนาว ไอ้เผานอนเหรอ
จะพาเขาดู
ไอ้เผาไปกันเลย
แต่เขาสั่งกินข้าวแล้วหรือบ่เฮ็ดให้กินเหรอ
เคยได้กินก็สมัคร
แบ่งแกงนอหัวเช้าเอง
ตุกน้องยกอันนี้เสื้ออันเตาแก๊สทับปุ่นมันกินเพื่อน
เสร็จแล้ว นี่คือแกงนอของเราเนาะทุกคน บ่ใส่หยังหลายบ่ใส่อันเดอร์หลายเนาะมีแต่เกลือแป้งนัว
เกลือแป้งนัวข้าวเปียนมะเกลือกระเทียม
ข้าวเปียนแล้วก็ มะเอื้อดกระเทียมเนาะทุกคนมะเอื้อดก็คือมะเผ็ดเนาะทุกคน
แซ่บ
แกงแบบธรรมชาติเนาะจึงแซ่บ
บ่ได้บ่มีผักคะ
แกงนอก็คือแกงนอ
ต้อง นานไปแล้วเขาทำท่าเขาถามว่ายุบฟื้นสำเนียฝนบ่
บ่มีผักหนาวซิเนาะทุกคน
ฮะ
นี่มาเบิ่งตำเส้นของเรา
ว้าวอยู่เอียนฝน
อร่อยอร่อยนะจ๊ะอันนี้แซ่บเนาะทุกคน
เขาไปอยู่เอียนหรือเขาเขาไปต้องรีบ
นี่แซ่บ มีผักขาวทองเลยผักขาวทอง
อยู่คู่ที่นาสลา
ผักขาวทองนี่กินเป็นยานะทุกคน
อยู่อีใจเป็นนี่นะ
งานนี้เจ็บหัว
มีความอิสานิดนิด
ตุ๊กติ๊กนี่ไม่ได้กินข้าวเลยกิน
ตำหัวฉินมันคาดได้ไหม
เอาเราไปกินแล้ว
อืม ดิฉันตัว
ติ๊กมันสิกินแล้ว
พ่อจะได้ผัวนำเขา
โคตรสิได้
ทั่วแหละ หุ่นยาวเถอะตัดเถอะได้ไหม
ริ้วๆเอาไหม
หาอะไรเด้ นี่บวงโตหันตัดอ่ะ
ไม่ใช่บอก
บ่นะ เป็นคนเดียว
จะนอนนอนนอนกลัวมา
เอาแนวอยู่บ้านเฮามีนอหลาย
จ้างมันนี่เนาะ
ที่ไหนเจียว
โอ้เขาจะกินเขาบ่ได้กินเด้อกิน
เร็วฉันหนาว
อืม เผ็ด
บุสีกูหู
เบิ่งสีก็ฮู้มานะเบิ่งหมื้อนั้นดู
ยาวยาวอ่ะ หนันตำมาแตงมาคืนขี้ออกเลย
เป็ดเองนี่
แล้วมีประโยชน์ตัวเขาลูกนิดนี่แหละ
เตอเลยตึมบอก
พอแล้วเนาะ พอดีเหรอ
พอดีเหรอพอดีเฟส
พอดีแล้วจ้า นี่อาหารการกินของเรามื้อนี้ เอา เอาถ้วยมาตักแกงนอค่ะเดี๋ยวนี้
นอนนอนนอนแล้วก็นอน
นะนี่นะ
อันนี้ก็คือแกงนอ แล้วก็นี่นอเผาเรือนอตุ่ม นอเผาแม่นบ่
มาต้มนอนนึ่ง
นอ นอหนึ่งโอ้นอหนึ่งน้องตุกเบาพินเบิดเลยเนาะทุกคน แล้วก็มีสมผัก แล้วก็มี
กินข้าวซะแล้วเอ้ย
ต้มเป็ด แล้วก็มีแจวแล้วก็ยังมีแกงนอที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะที่เราแกงเนาะ
เออกินตะซี
เนี่ยแกงน้ำหวานนี่แกงน้ำบุญ
อันนี้แกงนอหวาน อันนั้นแกงอ่ะนอจา
นอกจากเรารุ่น
นอจานอรุ่นเนาะ แล้วก็มี ตำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้น ชิมชิมก่อน
เป็นแน่นอนเป็นอันนี้รู้สึกหรอต้อง
เห็นเลย
เอาเลย
นี่คือแกงนอ
นี่มาแล้วเนาะแกงนอของเรา
ต้องเอาบัว
ออกอายพวนพวน มาเลย มาเลย
กินข้าวกินข้าว
เอ็มกินข้าวเอ็ม
มาเด้อเอ็มกินข้าวอ่ะ
ข้าว
กินข้าวแล้วสิเมื่อเหือแล้วเนาะเพราะว่ายานไม่พูดหายทุกคนมามืดเบื่อ
เอากินแล้วมากินแล้วสุดท้ายใช่ไหม
ทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกัน ต้องเอิญทุกคนกินข้าวนะ
อ่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาข้าวมา
มา
เล่าเขา
มาเล่าข่าวนำกันเนาะ
มาเล่าข่าวเด้อ
มาข่าวมาเล่าแรงนำกัน
เอาแล้วไม่กินไอ้ข้าวเม็ดอะนะเมื่อกี้นะ
แซ่บเนาะทุกคน
ห้ามเด้อ
ตอนมือเสือก็คิ้วเลย
แซ่บแซ่บ อืม
มีผักหนึ่งใช่ผัก
มาเด้อทุกคนมากินข้าวกัน คลิปนี้กับสิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อสองสาวชำเหนือ channel เนาะ ขอบใจพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ากดติดตามน้องตุ๊กเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อน มาเด้อกินข้าวนำกันบ๊ายบาย.